ธรรมไม่ได้ขึ้นอยู่กับหญิงกับชายไม่ขึ้นอยู่กับนักบวชหรือฆราวาสขึ้นอยู่กับผู้ปฏิบัติเท่านั้น ใครปฏิบัติคนนั้นแหละจะเป็นเจ้าของพิสูจน์บาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์พิสูจน์ตรงเนี้ย จะพิสูจน์ที่ไหนแล้วจะเอากล้องจุลทรรศน์นั่นเหรอไปพิสูจน์เราจะมันสมองแบบโลกๆแล้วไปคิดคิดยังไงก็เลยเถิดคิดยังไงก็ไม่เจอปฏิบัติให้ถึงความจริงในศาสนาสิ่งเหล่านี้จะสว่างจ้าขึ้นมาเองน่ะให้ภาวนาก็ไม่เอา ปฏิบัติก็ไม่ปฏิบัติแต่จะไปอยากได้มรรคได้ผลอยากได้ความสุขความสบายอยากได้สมาธิมันเป็นไปไม่ได้ นี่ยังไม่ได้อะไรเลยได้สามสิบนาทีก็จะล้มจะตาย เจอได้ชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งก็บอกว่าโอ้ยนั่งได้ตั้งนานแล้ว ถึงบอกว่ากิเลสไม่พอร้อนก้น อันนี้มันลูกมันเหลนเหลนมันเฉยๆหรอกเนี่ย ทำไม่สมควรแก่ผู้หล่อแหละ เพราะศาสนาพุทธเจ้าต้องเป็นคนจริงเท่านั้นที่จะเข้าถึงความจริงถ้าไม่จริงจังแล้วก็ไม่มีวันละ เช่นเราฝึก หัดสมาธิทำสมาธิ ทำให้จิตสงบ เราพยายามฝึกฝนอบรมตนให้ ให้ดีอย่าพลั้งอย่าเผลอ ทำทุกวี่ทุกวันทุกขณะ ไม่ว่าจะยืนเดินนั่งนอน อยู่ตอนไหนก็เราก็ทำ บริกรรมอยู่เสมออย่าให้ขาดว่าขาดตอนนี่ผู้เนี่ย จากทีแรกก็ขาดขาดวินวิน ทีแรกก็ดูเหมือนจะทำยาก พอเริ่มประพฤติปฏิบัติไปปฏิบัติไป ใจก็เริ่มจะอยู่กับคำบริกรรมเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วทีนี้ อ่าเริ่มจะพอมีสติคอยรักษาเจ้าของคอยประคับประคองกรรมฐานตัวเอง หลังจากนั้นก็สติตรงเนี้ย ก็เริ่มจะเข้าไปอยู่กับกรรมฐานเช่นบริกรรมภาวนาพุทโธมันก็จะอยู่กับพุทโธพุทโธพุทโธอยู่ตลอดจนกระทั่งพุทโธไม่หาย พุทโธไม่หายนั่นแหละที่นี่ ตัวเนี้ย สติตัวนี้จะเด่นชัดขึ้นเรื่อยๆชัดขึ้นเรื่อยๆรู้ตัวที่ว่านี่แหละ อย่างที่เอาไปรู้สิ่งนั้นรู้สิ่งเนี้ยถ้ามันรู้สิ่งนี้ขึ้นมามันก็เริ่มรู้เริ่มรู้เข้าทุกเริ่มรู้เข้าอาการที่มันไปซ่านออกภายนอกมันก็เริ่ม เบาบางลงเบาบางอ่อนตัวลงอ่อนตัวลง และการมาไปรู้เด่นขึ้นมาเด่นขึ้นมาเรื่อย ทีเนี้ย ผู้ภาวนาพุทโธหนึ่งพุทโธเหมือนว่า จะกลมกลืนเข้ามาเป็น เป็นอันเดียวแล้วนะทีนี้ หรือผู้กำหนดลมหายใจ ลมหายใจก็เริ่มจะละเอียดเข้าละเอียดเข้าละเอียดเข้ามันความรู้ตัวนี้เด่นชัดขึ้นก็ว่ารู้ ความละเอียดของของลมเข้าลมออกที่ซ้ำไป รู้เข้าจนกระทั่งว่าละเอียดละเอียดจนกระทั่งลมนี่หายสุดไปแต่ผู้รู้ไม่ได้หายไปด้วย นี่ที่นี่ ถึงจะพอมีศรัทธาเพิ่มขึ้นมาบ้าง เห็นผลของการปฏิบัติแล้วที่นี่ ว่าความสุขความสงบความเบากายเบาจิต มันหากจะตามมาเอง ไม่ใช่เราจะไปคิดเอาเมื่อไหร่ ต้องสร้างเหตุให้สมมาสมกับผลที่จะพึงปรากฏ นี่เหตุก็ไม่ทำ และจะเอาผลหนึ่งความสงบอย่างงู้นอย่างเงี้ยวาดภาพกันไปหลอกกันไป สุดท้ายมาเลย ให้แต่กิเลสหลอก ว่าสมาธิอ่านหนังสือก็เป็นสมาธิ นั่งอยู่คนเดียวก็เป็นสมาธิ อยู่กับการกับงานก็เป็นสมาธิ มันสมาธิต้นๆมันสมาธิแบบคนโลกเข้าไปใช้ ผู้ปฏิบัติไม่ควรใช้คำพูดแบบพวกนี้เลย เป็นสมาธิที่ไหนอ่ะ มันเป็นของนอก มันเป็นเรื่องของปุถุชนคนหนามาพูดกัน อ่านหนังสือก็เป็นสมาธิ คุยกันก็มีความรู้สึกว่าเป็นสมาธิไปอยู่อย่างนี้ไปอันมันง่ายเกิน บางทีก็แค่เรากำหนดรู้อย่างนี้ก็เป็นสมาธิแล้ว นู่นไปนู่นละ ความสงบมันต้องอาศัยการบริกรรม กรรมฐานหนึ่งมาท่านไม่อยากให้ทิ้ง ในกรรมฐานสี่สิบห้องกรรมฐานสี่สิบอย่างหรือมากกว่านั้น ครูอาจารย์ท่านไม่ได้จำกัด ถ้าไปบอกแล้วมันจะผิดกับจริตนิสัยของแต่ละคนอันไหนก็ได้ เพราะจะคู่ควรของจิต ลำพังจิตถ้าไม่มีอะไรเป็นเครื่องยึดแล้วนี่มันมันมันเหมือนกับเด็กล่ะ เพราะเด็กถ้าไม่มีอะไรเล่นมันก็คลานมันก็ร้องไห้ของมันอยู่อย่างนั้น มันก็ดิ้นอยู่อย่างนั้นเพราะว่ามันดิ้นหาของเล่น ใจเหมือนกัน ไม่ต่างอะไรกับเด็กต้องหาอะไรเป็นเครื่องเล่นต้องหาอะไรเป็นเครื่องอยู่เช่นนี่แหละท่านให้อยู่กับกรรมฐานไง เราท่านทั้งหลาย ที่ปฏิบัติกรรมฐานขอให้มีสติอยู่กับกรรมฐานอยู่ตลอด ทำอยู่อย่างนั้นแหละจนกว่าจะเห็นความสงบถ้ายังความความสงบยังไม่ปรากฏก็ทำกันอยู่อย่างเนี้ยอ้าวมันจะไม่นานเนอะบางคนปฏิบัติมากี่สิบปีทางกี่สิบปีก็ต้องทำเพราะอย่างอื่นทำไม่ได้แล้วนั่นแหละนักกรรมฐานทั้งหลายพอทำไปทำไปผลมันไม่ปรากฏถึงมันจะคิดเอาด้นเอาเดาเอา เมื่อกำลังใจ หลักใจไม่มี เราจะเอากำลังที่ไหนอ่ะถ้าเหมือนกับมีด จะเอาไปฟันไม้มันฟันไม่ขาด กำลังใจไม่มีเราจะเอาอะไรมาปฏิบัติเพราะกำลังใจจะเกิดขึ้นจริงๆแล้วต้องอาศัยกำลังใจในการภาวนาจนกระทั่งจิตมันเป็นสมาธิขึ้นมาใจมีหลักแล้วนี่กำลังใจศรัทธาก็มาเอง ปัญญาก็จะมาเองที่นี่ ไม่ใช่อยู่ๆจะให้มันเกิดขึ้นเองเมื่อไหร่ ต้องอาศัยเหตุกับผล สร้างเหตุเท่าไหร่ผลก็จะมาปรากฏอยู่แค่นั้น นี่ไม่ได้สร้างเหตุเลย ไม่ค่อยจะเอาอะไรกันเลย ให้ภาวนาก็ไม่เอา ปฏิบัติก็ไม่ปฏิบัติแต่จะไปอยากได้มรรคได้ผลอยากได้ความสุขความสบายอยากได้สมาธิมันเป็นไปไม่ได้ เห็นไหมครูอาจารย์แต่ละองค์ละองค์ท่านเดินจงกรมจนแทบล้มแทบตาย ไม่รู้กี่ชั่วโมงนั่งสมาธิจนกระทั่งว่า บางองค์จนกระทั่งชีวิตจะหาไม่นู่น กว่าจะได้ อันที่ว่าให้จริงให้จัง อย่าหล่อๆแหละ ทำไม่สมควรแก่ผู้หล่อแหละ เพราะศาสนาพุทธเจ้าต้องเป็นคนจริงเท่านั้นที่จะเข้าถึงความจริง ถ้าไม่จริงจังแล้วก็ไม่มีวันละ ถ้าว่าเอาทำไป มันจะกี่วันกี่เดือนกี่ปีเราทำไม่ขาดสักวันหนึ่งจนได้น่ะเหมือนฟันไม้ขี้เกียจขยันก็ต้องฟัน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 ไปสักวันหนึ่งก็ขาดเอง นี่การปฏิบัติ แค่มีสติ กับสัมปชัญญะ รู้ว่าเราภาวนาอะไรรู้ว่าเราทำอะไร เช่นเราบริกรรมพุทโธแล้วก็รู้ว่าพุทโธพุทโธของเราอยู่อย่างเงี้ยอย่าไปเปลี่ยนบ่อย เขาว่าอันนั้นดีก็เอากับเขาเขาว่าอันนั้นดีก็ไปกับเขา เลยหาหลักไม่ได้ กลายเป็นกรรมฐานเห่อเหมือนแฟชั่น สำนักนั้นว่าดีอย่างนี้สำนักไหนก็ดีทั้งนั้นแหละขอให้จริงจังเถอะนะ บางสิ่งบางอย่าง การเอากรรมฐานไปคู่กันมันก็ถูกกับจริตอยู่แต่ความเพียรไม่ถึง เมื่อความเพียรไม่ถึงผลก็ไม่ปรากฏนี่คืออย่าท้อขอให้ความเพียรให้ถึงเสียก่อนนั่งอย่างน้อยต้องให้ได้ห้าถึงหกชั่วโมงนู่น นี่ยังไม่ได้อะไรเลยได้สามสิบนาทีก็จะล้มจะตาย ช่วยได้ชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งก็บอกว่าโอ้ยนั่งได้ตั้งนานแล้ว ถึงบอกว่ากิเลสไม่พอร้อนก้น อันนี้มันลูกมันเหลนเหลนมันเฉยๆหรอกเนี่ยอย่างไม่ได้จริงๆก็สี่ชั่วโมงห้าชั่วโมง ถ้าทำได้อย่างนี้เอาเถอะ จิตมันจะแข็งขนาดไหน มันจะฟุ้งซ่านขนาดใดก็แล้วแต่เถอะสักวันหนึ่งจงได้จะเห็นผล แต่ถ้าทำความเพียรไม่ถึงแค่นี้นั่งนั่งไม่ได้ขนาดนี้เดินจงกรมก็ไม่ได้ถึงหกชั่วโมงห้าชั่วโมงไปแล้วเนี่ย ความเพียรยังไม่ถึงยังไม่เป็นมัชฌิมา ส่วนมากมักจะมักจะแปลคำว่ามัชฌิมาไม่ออกปฏิบัติสายกลางบ้างปฏิบัติปฏิบัติแบบสบายสบายบ้างกลางก็กลางแบบกิเลสสบายก็สบายแบบกิเลสนี่แหละถึงบอกว่าจะเอากิเลสไปแก้กิเลสมันแก้ไม่ได้มันต้องเอาธรรมไปแก้กิเลส สิ่งสิ่งไหนกิเลสมันชอบ ธรรมท่านไม่ชอบสิ่งไหนธรรมท่านชอบกิเลสมันไม่ชอบนี่เข้าใจตรงนี้ไว้ ถ้าความรู้สึกเราตอนนี้เนี่ยถ้ามันไม่ชอบให้รู้ซะเถอะว่านั่นล่ะ กิเลสเริ่มเริ่มล้อมก้นละเริ่มจะหาทางที่จะ มาหลอกแล้วล่ะ มันจะบอกเอาละแค่นี้ก็พอแล้ว เออจะสู้ไปทำไม นั่งไปทำไมนานแท้ แต่เรื่องของกิเลสมันไม่ได้เห็นบอกอย่างเนี้ยมีแต่จะเอาจะเอาเพราะไงกิเลสถึงมันมันไม่มีเมืองพอไง มันไม่มีสถานีหยุด ทำตั้งหากทำให้จิตหยุด ท่านได้สอน เรื่องสมถะเพื่ออะไรเพื่อจะหยุดอาการของจิตที่มันคิดฟุ้งซ่านไปนู่นไปนี่นั่นเอง ถ้าจิตไม่หยุด จิตไม่ อยู่กับตัวจิตไม่นิ่ง จิตไม่ได้หลักหรือจิตไม่สงบ ไม่มีทางที่จะพบความสุข แต่ต้องให้ท่านทั้งหลายต้องเข้าใจ เพราะในขณะที่เราต่อสู้ การต่อสู้ ให้เราเพิ่งรู้ว่า สู้ตรงนี้เนี่ย ระหว่างธรรมกับ เรากับกิเลสเอา เหมือนนักมวยเขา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 สู้กันอย่างเงี้ยมันเจ็บทั้งคู่นั่นแหละ อันนี้ก็เหมือนกัน เราปฏิบัติธรรมแล้วทำไมเราจะไม่ทุกข์ แต่เราจะเอาทุกข์ตรงนี้แลกเพื่อเอาความสุขเรามาให้เป็น รางวัลของเรา อันที่ว่าบางวันปฏิบัติสบายสบายสบายให้สบาย ทำใจให้สบายกายให้สบาย ไม่มีทาง มันต้องคว่ำระหว่างกิเลสไม่ ไม่ แพ้เราก็ต้องแพ้ ถ้าตราบใดฝ่ายหนึ่งยังไม่ล้มฝ่ายหนึ่งก็ต้อง ไม่ได้เป็นฝ่ายชนะ ต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเช่นฝ่ายธรรมล้มฝ่ายกิเลสก็ต้องชนะ แต่ถ้าฝ่ายกิเลสล้มลงไปอ่ะฝ่ายธรรมก็จะเกิดก็จะชนะขึ้นมาแหละที่นี่ ให้เข้าใจอย่างนั้นนี่มัชฌิมา นี่คือความเหมาะสม และนี่เราพิธีการต่อสู้ที่จะเอาชัยชนะมาได้ อย่าทำครึ่งๆกลางๆอย่าทำล่อๆแหละๆอย่าทำอย่างที่เราทำกันทุกวี่ทุกวันอย่างที่ทำไปอย่างที่ว่าเนี่ย กิเลสมันหัวเราะ แล้วมันก็จะกลายเป็นความชินชาขึ้นมาพอความชินชาขึ้นมาแล้วเนี่ยทีนี้ยากนะ เหมือนผู้ปฏิบัติใหม่ๆมักจะเจออะไรดีๆทุกคนทุกคนอย่างน้อยก็ปีติจะปรากฏขึ้นเห็นนิดๆหน่อยๆแต่พอมันรู้เรื่องรู้ราวแล้วเนี่ยมันรู้ช่องทางของมันแล้วเนี่ยทีนี้ไม่มีทางที่มันจะเข้าช่องนี้ล่ะ ถ้าเป็นโจรมันก็รู้แล้วว่าเจ้าบ้านมันจะมาตรงเนี้ยมันไปอยู่ข้างหลังนู่นไม่ว่ามันจะไปซ้ายไปขวาไปหน้าไปหลัง กิเลสเหมือนกันที่เนี่ยพอมันรู้ช่องตรงนี้แล้วเนี่ยมันจะไม่ไม่มาแล้วนะ ก็ถึงบอกว่า ต้องเอาสองนี่แหละคูณเพิ่มเข้าไปอีก เหมือนตัดต้นไม้ เราตัดที่แรกมันเป็นต้นเดียวพอตัดไปปุ๊บไปทีนี้มันแทงยอดขึ้นมาไม่รู้กี่ยอด กิเลสมันเป็นสิ่งที่ชาญฉลาดมาก เคยภาวนาจิตสงบอย่างนี้จะเอาอย่างนี้ไม่ได้แล้วทีนี้ นั่นสติปัญญาจะเป็นสิ่งสำคัญใคร่ครวญอยู่ตลอดพลิกหน้าพลิกหลังพลิกซ้ายพลิกขวาพลิกบนพลิกล่างเอาจนกระทั่งว่าให้รอบจิต ดูรอบแล้วนะมันถึงจะรู้ว่ากิเลสอันไหนจะมาหลอก อันไหนจะพาให้จิตหนีก็จะกระเจิงไปละทีนี้ ถ้ารอบนั่นแหละมันจึงจะทันกิเลสเมื่อทันกิเลสจิตก็ไม่ออกนอกก็จะหดเข้าหดเข้า แล้วจะเอากิเลสอยู่ใจก็จะอยู่กับตัวเจ้าของ ถ้าผู้ภาวนาบริกรรมในในสมถะ จิตก็จะเริ่มสงบสงบเข้ามาสงบเข้ามา พอเห็นผลแล้วทีนี้ศรัทธามาเองความขยันหมั่นเพียรมาเอง ความกระตือรือร้น มันมาหมดแล้วที่นี่นี่กำลังใจ นี่แหละศรัทธาความเชื่อมั่นในการประพฤติปฏิบัติ ผลที่จะพึงได้ก็คือความสุข ทำขึ้นได้ปรากฏในหัวใจแล้วเนี่ย มันจะเปลี่ยนเองนะ จิตแต่รวมไม่ขึ้นอยู่กับหญิงกับชายหรอกทำไม่ได้ขึ้นอยู่กับหญิงกับชายไม่ขึ้นอยู่กับนักบวชหรือฆราวาส ขึ้นอยู่กับผู้ปฏิบัติเท่านั้น ใครปฏิบัติคนนั้นแหละจะเป็นเจ้าของ ไม่เลือกชาติชั้นวรรณะ แก่หรือเฒ่าหนุ่มหรือสาว เด็กเล็ก เอาได้ทั้งนั้นแหละพิสูจน์บาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์พิสูจน์ตรงเนี้ย จะไปสู่ที่ไหน อวกาศเป็นอวกาศโลกเป็นโลก มันไม่ใช่สิ่งเหล่านี้แล้วจะเอากล้องจุลทรรศน์นั่นเหรอไปพิสูจน์ เราจะมันสมองแบบโลกๆแล้วไปคิดคิดยังไงก็เลยเถิดคิดยังไงก็ไม่เจอ มันต้องทิ้งสิ่งเหล่านี้ซะก่อน แม้แต่ธรรมะที่เรียนมาก็ยังวางไว้ก่อนปฏิบัติให้ถึงความจริงเลยสินะสิ่งเหล่านี้จะสว่างจ้าขึ้นมาเองนะ สิ่งที่เราคัดค้านว่าบาปไม่มีบุญไม่มีนรกไม่มีสวรรค์ไม่มีชาตินี้ไม่มีชาติหน้าไม่มีมันจะประกาศป้างอยู่ในหัวใจนั่นที่นี่ นี่แหละโลกวิทูคือรู้แจ้งแจ้งเฉพาะในส่วนของไขของมันแล้วอย่าไปเทียบพระองค์อย่าไปเทียบพ่อแม่ครูบาอาจารย์เอาแค่ในแจ้งในหัวใจเจ้าของเสียก่อนตอนนี้มันมืด เอาธรรมฉายเข้าไปสิ เอาศีลสมาธิเอาปัญญาไปฉายสิ ใจได้ใจจะได้สว่างกระจ่างพอตัวนี้มันสว่างขึ้นมาแล้วเนี่ย เหมือนไฟฉาย เอาความมืดมันอยู่ตรงไหน เหมือนในศาลาเนี่ยเปิดขึ้นมาที่ไฟฟ้าเนี่ย เห็นหมดเนี่ยที่นั่งอยู่เนี่ย ใครนั่งอยู่ตรงไหนกิริยาอันใดมันเห็นหมด ใครลุกใครนั่งใครกระดุกกระดิกพลิกแพลงไปไหนอยู่ที่ไหนก็เห็นหมด นี่คือความสว่าง ความสว่างในด้านปัญญาเหมือนกันมันยิ่งกว่านี้อีก อะไรจะไปบดบัง อะไรจะไปกั้น สติปัญญาชั้นเนี่ยคือชั้นชั้นภายในสติปัญญาของธรรมจะเป็น เป็นยิ่งกว่าสติปัญญาของโลกที่เอามาคิดแม้จะคิดเรื่องธรรมมันก็ยังเป็นของโลกสติปัญญาของขั้นของธรรมนี่สิ มันจะสว่างมันจะโล่งหมดอะไรจะปิดบังไม่ได้ มันจะแจ้งหมดมันแจ้งภายในหัวใจนี่แหละ แต่มืดอยู่ตรงเนี้ย เกิดก็เกิดอยู่นี่ดับก็ดับอยู่นี่สงสัยก็จะสงสัยอยู่นี่หายสงสัยก็จะหายอยู่ที่นี่ นี่การคือการพิสูจน์พระศาสนา พิสูจน์อยู่ที่นี่พิสูจน์ใจตัวเองของใครของมัน แต่ตอนนี้มันพิสูจน์ไม่ได้ พิสูจน์ได้ที่ไหน มันมีแต่ขวากแต่หนาม มันมีแต่จอกแต่แหนเต็มไปหมดบดบังน้ำที่มันมีอยู่ นี่ธรรมมีอยู่ แต่กิเลสมันบอกว่าไม่มีบาปมีอยู่แต่กิเลสมันบอกว่าไม่มี บุญมีอยู่กิเลสบอกว่าไม่มี นรกมีอยู่กิเลสมันว่าไม่มีก็สร้างสวรรค์มันก็มันก็บอกว่าอย่างเดียวกันนั่นแหละ ทั้งๆที่สิ่งเหล่านี้มันก็มีอยู่ เปิดออกที่เปิดด้วยสมาธิเปิดด้วยปัญญาเปิดออกเรื่อยๆเรื่อยๆจนได้ไปปิดหัวใจไม่ได้แล้วนั่นแหละที่นี่ การปฏิบัติธรรมการค้นหาเจ้าของการเดินเข้าหาพระพุทธเจ้าการเดินเข้าหาพระธรรมการเดินหา จะเดินเข้าหาพระสงฆ์เดินไปถึงตรงนี้ไม่ใช่เดินไปถึงอินเดีย ไม่ใช่ไปถึงเดินไปถึงที่นั่นที่นี่เข้าไปถึงตรงนี้แล้วนี่แหละพระพุทธเจ้าปรากฏอยู่ที่นี่ธรรมอยู่ที่นี่ พระสงฆ์ปรากฏอยู่ตรงเนี้ย แล้วก็เราก็จะเป็นสักขีพยานได้ดีคือเป็นสักขีพยานตรงนี้นั่นเอง